ค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่านก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับรายการรักษ์เลขเด็ดทางช่องทาง ซี มี ดอท มี สาม บี บี คิกาทีวี รวมถึงช่องทางอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube หรือทาง Mono Horo ด้วยเช่นกันนะคะ รายการของเราเนี่ยก็จะเป็นรายการที่มีการพยากรณ์ในวันเดือนปีเกิดของแต่ละท่านนะคะ ว่าคนที่เกิดตั้งแต่วันอาทิตย์ไปจนถึงวันเสาร์เนี่ยดวงชะตาของคุณในช่วงเวลา หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นอกจากจะมีการพยากรณ์แล้วเนี่ยก็ยังมีการวิเคราะห์ตัวเลขด้วยค่ะว่าในงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมตามสถิติเนี่ยตัวเลขที่ออกมาเนี่ยมันควรจะเป็นเลขอะไร ซึ่งการวิเคราะห์ตรงนี้ก็จะมาจากการเก็บสถิติจากการคำนวณทางโหราศาสตร์ไทยนั่นเอง รายการของเราเนี่ยนะคะจะไม่สนับสนุนในเรื่องของการทำผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะคะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเอง อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์รักษ์ด้วยค่ะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะอาจารย์รักษ์หยิบมาดีใจกับท่านที่เกิดอาทิตย์เพราะว่ามันจะเด่นในเรื่องของโชคลาภโชคลาภช่วงนี้จะมีการหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวไม่ว่าจะในเรื่องของการเสี่ยงโชคก็ดีหรือจากการได้รับของขวัญของฝากของกำนัลก็ดีเรียกว่าจะได้รับของขวัญของฝากที่ถูกอกถูกใจละการงานค่ะตรงนี้ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครที่ใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็ออกห่างๆกันเว้นระยะสักนิดหนึ่งดวงคนที่เกิดอาทิตย์การเงินช่วงนี้นะก็ยังบอกว่ายังหมุนคล่องนะคะการหมุนเงินตรงนี้ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือหากใครก็แล้วแต่ที่มีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่เกี่ยวข้องตรงนี้นะคะการเป็นนายหน้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินค่าคอมมิชชั่นด้วยนะคะความรักนะช่วงนี้ระมัดระวังสักนิดหนึ่งค่ะเพราะว่ามันจะมีการปะทะคารมกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องโดยเฉพาะกับเรื่องบุคคลที่สามที่เข้ามาพัวพันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาตรงนี้อยู่หนักแน่นสักนิดหนึ่งนะคะใจเย็นๆไว้นิดหนึ่งแล้วทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้สำหรับดวงรักของคนโสดเนี่ยช่วงนี้อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆกันก่อนนะเพราะความรักที่เข้ามาตรงนี้ค่ะมันยังไม่ใช่เป็นตัวจริงของคุณนะคะคุณเด่นในเรื่องของโชคลาภเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีความรักเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้โชคลาภเนี่ยห่างหายไปด้วยเช่นกันเราจะมาดูตัวเลขมงคลกันนะคะว่าเลขมงคลของคุณเนี่ยก็จะเป็นเลขห้าเลขสองนะคะแล้วก็เลขหนึ่งอันนี้เป็นเลขมงคลนะส่วนขุมทรัพย์ของคุณจุดธูปเสี่ยงทายค่ะนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เป็นขุมทรัพย์ของคุณก็อีกอันนึงก็คือบัตรประชาชนของคุณคุณดูเลยค่ะว่าในเลขบัตรประชาชนของเราเนี่ยตัวไหนที่มันมีซ้ ซ้ำๆกันหลายๆตัวนั่นคือตัวเด่นในเลขบัตรประชาชนของคุณเพราะฉะนั้นดึงตัวเหล่านั้นนะคะออกมาจับคู่วินออกมาจับคู่กันแล้วอย่างที่บอกนะบัตรประชาชนเป็นตัวแทนของเราเพราะฉะนั้นเราจึงมีความจำเป็นที่ต้องดูแลบัตรประชาชนเนี่ยให้เอี่ยมใหม่อยู่เสมอพลังจากบัตรประชาชนเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับสีมงคลตรงนี้นะคะหรือการที่จะเป็นการเสริมดวงเราสีแดงหรือเสื้อผ้าที่เป็นสีสดใสเนี่ยค่ะจะเป็นสีหนึ่งที่เรียกทรัพย์เรียกโชคแล้วก็หน้าจอโทรศัพท์ค่ะให้ขึ้นในเรื่องของธนบัตรเรื่องของเงินไว้นะคะก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดในเรื่องของงานการเงินให้กับเราได้อย่างดีเลยเครื่องประดับช่วงนี้นะคะให้ใช้หยกเพชรแล้วก็นิลนะคะหรืออาจจะใช้เครื่องประดับที่มีรูปทรงที่เป็นสี่เหลี่ยมอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถที่จะเป็นเครื่องประดับนำโชคให้กับเราถ้าจะสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีหลวงพ่อปากแดงพระพิฆเนศนะคะแล้วก็หลวงพ่อทันใจสำหรับการเสริมดวงตอนนี้นะรับประทานอาหารที่สดๆเป็นๆตรงเนี้ยงดไว้ก่อนนะคะอย่างเช่นหอยแครงหอยแมงภู่กุ้งเผาพวกเนี้ยงดก่อนเพราะสิ่งนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้โชคลาภของคุณเนี่ยสะดุดส่วนในเรื่องของเคล็ดลับวันเสี่ยงโชคค่ะให้ซื้อกับผู้หญิงที่มีรูปร่างผอมนะคะหรือแผงที่อยู่ในวัดหรือใกล้กับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆถ้าจะพูดถึงเรื่องเด่นๆนะคนที่เกิดวันจันทร์ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่มีดวงของการมีโชคลาภเข้ามานะคะแล้วก็โชคลาภตรงนี้จะมาอย่างฟลุกๆด้วยเรื่องของการลงทุนเนี่ยเรียกว่าเยี่ยมเพราะว่ามองเห็นในเรื่องของช่องทางการกอบโกยได้อย่างดีเลยนะคะการงานไปเรื่อยๆค่อนข้างที่จะมีความก้าวหน้าอย่างดีเลยแต่ว่าการงานตรงนี้ที่มันจะมีความก้าวหน้าได้เนี่ยหนึ่งคุณจะต้องมีการทุ่มเทกับงานนะคะอย่าให้ใครทำงานแทนตัวเองเพราะว่ามันจะทำให้ผลงานต่างๆเนี่ยที่คุณทุ่มเทไปที่คุณลงไม้ลงมือไปเนี่ยกลับกลายเป็นของคนอื่นเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งเรื่องการเงินเนี่ยจริงๆของตัวเองเนี่ยมันโอเคอยู่แต่คุณจะเหนื่อยเนื้อร้อนใจในเรื่องเงินกับการไว้อกไว้ใจผู้อื่นและช่วงนี้คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยอย่าให้ใครหยิบยืมเงินเพราะถ้าเกิดคุณให้เขาหยิบยืมเงินไปเนี่ยโอกาสที่จะได้คืนมันเนี่ยมันค่อนข้างยากเรื่องของความรักเนี่ยจะมีปัญหานะเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาเพราะว่ามันจะมีการเข้าไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของกันและกันมากเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ใจนะคะอย่าไปหยิบโทรศัพท์ของแฟนขึ้นมาดูอย่าไปก้าวก่ายอย่าไปจุกจิกไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้มีปัญหาจนกลายเป็นความห่างเหินได้นะอันนี้ต้องระมัดระวังไว้สักนิดหนึ่งสำหรับดวงของคนที่เกิดวันจันทร์คนโสดค่ะดวงรักจูบอกเลยเพราะฉะนั้นชอบใครก็แค่ผ่านๆไปแล้วก็บอกเลยค่ะว่าโอกาสที่มันจะจริงจังนะมันจะเป็นความจริงเนี่ยมันไม่ใช่นะคะมันเป็นแค่ความฝันนะสำหรับในเรื่องของตัวเลขมงคลค่ะจะเป็นเลขแปดเลขสองแล้วก็เลขสี่นะคะอันนี้จะเป็นเลขมงคลของคุณแล้วก็ขุมทรัพย์เนี่ยจะอยู่กับรหัสส่วนตัวของคุณเช่นใครที่ตามที่มีรหัส เอ ที เอ็ม รหัส ไวไฟ ต่างๆนั่นคือขุมทรัพย์ของเรานะคะแล้วก็ไปไหว้พระไป ทำบุญที่ไหนไปดูในอ่างน้ำมนต์นะเพราะตรงนั้นจะมีตัวเลขที่คุณมองเข้าไปปุ๊บถ้าเกิดคุณปิ๊งตรงนั้นนะคะนั่นคือตัวเลขที่เป็นมงคลของคุณสิ่งหนึ่งที่เป็นขุมทรัพย์ให้กับคุณได้ก็คือผู้ปฏิบัติธรรมสำหรับสีในช่วงนี้นะคะจะมีสีน้ำเงินน้ำตาลแล้วก็สีขาวก็อาจจะใส่หมุนเวียนกันไปแล้วก็เครื่องประดับเนี่ยให้เป็นนิลสะเก็ดดาวสะเก็ดดาวจะเป็นหินที่มีสีดำนะคะแล้วก็เครื่องประดับที่อาจจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้หลวงพ่อเปิ่นพญานาคนะคะแล้วก็หลวงพ่อโสธรเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำคนที่เกิดวันจันทร์นะคะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยอยากจะขอเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภเนี่ยก็สามารถขอกับทั้งสามท่านนี้ได้เลยสำหรับการเสริมดวงตรงนี้นะคะให้ทานมังสวิรัตินะคะแล้วก็ให้หมั่นทำทานบ่อยๆนะเพราะการทานมังสวิรัติหรือการทำทานตรงนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เร่งลาภผลมาให้กับคุณเคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคค่ะให้ซื้อกับคนที่สูงอายุแล้วก็เป็นเพศชายเขาคนนั้นจะเป็นผู้นำโชคให้คุณแล้วก็แผงเนี่ยให้อยู่ในวัดใกล้วัดหรือหน้าศาลเจ้าก็ได้เรื่องเด่นๆเนี่ยนะคะก็จะเป็นในเรื่องของเพื่อนฝูงนะสหัชชะสหัชชะเพื่อสังคมเพื่อนฝูงคุณอาจจะมีการออกสังคมหรือพบปะกับเพื่อนฝูงมากแต่ว่าที่เด็ดมันก็คืออะไรล่ะเขาเหล่านั้นเพื่อนเราเนี่ยจะแนะนำช่องทางหรือโอกาสดีๆเนี่ยมาให้กับเรานะคะรวมถึงหากมีปัญหาอยู่คำแนะนำต่างๆเนี่ยที่เขามีให้เราเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยสามารถเพิ่มศักยภาพของตัวเราเองเนี่ยได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้การออกสังคมในต่างๆเนี่ยคุณจะพบกับมีศักยภาพนะนะคะแล้วก็จะสามารถที่จะทำให้เรามีความก้าวหน้าไปได้เรื่องของการงานอาจจะมีเรื่องขลุกขลักเกี่ยวกับเรื่องงานบ้างนะคะการงานอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาบ้างแต่ก็โชคดีตรงที่ว่าสามารถที่จะผ่านไปได้สิ่งหนึ่งที่อาจารย์รักษณ์อยากจะบอกว่าอย่าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอย่าเริ่มต้นงานใหม่ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนก็ดีอันเนี้ยต้องระมัดระวังนะถ้าชะลอได้ชะลอไว้ก่อนดวงของคุณเนี่ยลักษณะของการเงินเนี่ยมันยังไปได้เรื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดคุณมีหนี้สินอยู่ตรงนี้ต้องระมัดระวังว่าอาจจะถูกทวงถามได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีหนี้สินอยู่เนี่ยคุณควรที่จะวางแผนได้แล้วนะคะว่าจะผ่อนชำระยังไงหรือจะหาช่องทางไหนมาเพื่อที่จะทำให้หนี้สินตรงนี้หมดไปโชคลาภตรงนี้ต้องบอกเลยสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยโชคลาภช่วงนี้ไม่เด่นเอาเสียเลยค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบเสี่ยงโชคเพลาๆลงบ้างหรือหมั่นทำทานกับคนหรือกับสัตว์จรจัดก็ได้นะคะตรงนี้ก็อาจจะเป็นอานิสงส์มาทำให้เรามีโชคลาภเข้ามาหาบ้างเล็กๆน้อยๆส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างดีนะความรักของคุณสดใสราบรื่นดี คนโสดค่ะ คนอื่นต้องอิจฉาคุณนะเพราะว่าดวงความรักของคนโสดเนี่ยจะมีคนดีๆเข้ามาพัวพันเข้ามาสนอกสนใจนะคะ ถ้าเกิดคุณตอบรับไว้เขาจะเป็นคนรู้ใจคุณได้ในอนาคตส่วนในเรื่องของตัวเลขมงคลนะคะ ก็จะเป็นเลขห้า เลขหก แล้วก็เลขหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเลขมงคลของคุณ คุมทรัพย์เนี่ยนะคะ ช่วงนี้นะจะอยู่ที่ทะเบียนรถนะคะ แล้วก็ใครก็แล้วแต่ที่ตอนนี้อาจจะติดขัดอะไรก็แล้วแต่ให้ไปบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เสี่ยงเซียมซีดู ตรงนั้นคือขุมทรัพย์ของคุณนะ การเสริมดวงค่ะ สีส้มสีเขียวแล้วก็สีดำสีน้ำเงินเข้ม อันนี้จะเป็นสีมงคลของคุณ แล้วก็เครื่องประดับนำโชคนะคะ ก็จะเป็นพลอยที่เป็นสีชมพูเทไทยนะคะ แล้วก็เครื่องประดับที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยม อันนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับที่เสริมดวงเรานั่นเอง สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเป็นองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ แล้วก็พระแม่ธรณีรวมถึงหลวงพ่อสมหวังนะคะ เพราะฉะนั้นให้ทุกท่านหมั่นสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจารย์รักษณ์พูดมา เพราะว่าท่านจะเป็นสิ่งหนึ่งที่หนุนดวงเราอยู่ การเสริมดวงช่วงนี้นะ คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยให้ไถ่ชีวิตสัตว์ หรือทำบุญที่เกี่ยวกับการชำระหนี้สงฆ์ ชำระหนี้สงฆ์คืออะไร ก็คือการบริจาคค่าน้ำค่าไฟนั่นเองอะค่ะนะคะ หรืออาจจะซื้อที่ดินก็ได้ ถมดินซื้อทรายถมวัดอะไรเนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือพวกชำระหนี้สงฆ์ทั้งหมด สำหรับเคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคเนี่ย ถ้าจะเสี่ยงให้ซื้อกับผู้ชายนะคะ ที่มีรูปร่างท่าทีทะมัดทะแมงนะคะ เป็นคนหนุ่ม หรือคนคนนั้นนั่งอยู่บนรถจักรยานที่อยู่ใกล้กับร้านอาหาร อาจารย์รักษณ์จับมาใบแรกเป็นกัมมะ เพราะฉะนั้นเรื่องเด่นๆเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานที่ค่อนข้างปังมากๆเลยทีเดียว คุณจะได้รับการโปรโมทนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้แสดงฝีมือทำให้ผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยให้การสนับสนุนให้การตอบรับคุณอย่างดีเลยทีเดียว เรื่องของการลงทุนต่างๆเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นไปตามอย่างที่เราคาดหวังคาดคิดไว้เลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องงานเนี่ยปังค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินช่วงนี้นะคะมันก็คล่องมือดีอยู่นะคะ แต่ว่าหากมีการติดขัดอะไรก็แล้วแต่ ก็ยังได้รับการตอบรับได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างอยู่พอสมควรเลยนะคะ รวมถึงใครก็แล้วแต่ตอนนี้จะมีเรื่องของการติดต่อขอเครดิตขอสินเชื่อต่างๆ ช่วงนี้อาจจะวุ่นวายนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารนะ แต่มันจะประสบความสำเร็จอย่างที่เราหวังไว้ โชคลาภเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันจะมีเข้ามาแค่ประปราย เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธกลางวันถ้าจะซื้อถ้าจะเสี่ยงโชคก็ขอให้แค่หอมปากหอมคอพออย่าทุ่ม เพราะหากคุณทุ่มมากๆนะคะ โชคลาภอ่ะมันจะหลุดมือ เพราะมันเกินกำลังบุญของเรานั่นเอง ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าความรักเนี่ยราบรื่นนะคะ แล้วแฟนเราหรือคนรักของเราเนี่ยยังพร้อมที่จะให้คำแนะนำหรือเข้ามาช่วยเหลือเราอย่างเต็มอกเต็มใจ คนโสดเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าดวงรักช่วงนี้มาแรงค่ะ มีเข้ามาให้เลือกคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่จริงจังจริงใจกับเราทั้งนั้นเลย เรียกว่าดวงความรักของคนโสดเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวเราจะมาต่อกันด้วยตัวเลขมงคลนะคะของคนที่เกิดวันพุธเนี่ยเลขมงคลของคุณคือเลขศู ย์ เลขเก้า แล้วก็เลขหกนะคะนี่เป็นเลขมงคลนะ ขุมทรัพย์ของคุณเนี่ยค่ะจะอยู่กับเลขที่บ้าน เพราะฉะนั้นเลขที่บ้านที่ติดอยู่หน้าบ้านไปเช็ดถูให้สะอาด ให้มองเห็นได้อย่างเด่นชัด เพราะนั่นคือกลุ่มทรัพย์ของเรา แล้วอีกที่หนึ่งก็คือพวกต้นไม้พวกนางตะเคียนต่างๆ ทีนี้ในเรื่องของการเสริมดวงเนี่ยช่วงนี้ใช้สีเขียวสีครีม แล้วก็สีม่วงเข้ม แล้วเครื่องประดับใครมีหยกเอาหยกมาติดตัวไว้ หรือใครชอบเครื่องเงินนะคะ สวมใส่เครื่องเงินติดตัวไว้ หรือเราอาจจะใช้เครื่องประดับที่มีรูปทรงกลมหรือทรงรีแทนก็ได้ หลวงพ่อบ้านแหลมพระแม่อุมาแล้วก็องค์พระศรีวลีจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธในรอบ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้ค่ะ การเสริมดวงตรงนี้ให้เสริมดวงกับผู้ประสบภัยธรรมชาตินะคะ หรือกับมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยกับคนยากไร้คนยากจนที่ไร้ที่พึ่งพา แล้วเคล็ดลับการเสี่ยงโชคให้เสี่ยงโชคกับคนท้อง หรือผู้หญิงที่มีลักษณะอวบอ้วนนะคะ แล้วก็ลงพุงแผงเนี่ยให้อยู่ในห้างสรรพสินค้าค่ะนะคะ หรืออาจจะอยู่หน้าห้างสรรพสินค้าก็ได้พอพูดถึงพุธกลางคืนเนี่ยหรือคนที่เกิดวันราหูเนี่ยจะเป็นช่วงที่เกิดวันพุธตั้งแต่ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.ไปจนถึง หกโมงเช้าของวันพฤหัสบดีเลยนะคะ ตรงนี้เราเรียกว่าวันพุธกลางคืนหรือวันราหูนั่นเอง ทีนี้เราจะมาดูค่ะว่าเรื่องเด่นของคุณเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง จับไพ่มามีแต่เงินทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเรื่องใหญ่ของคุณเนี่ยจะเป็นในเรื่องของโชคลาภ เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเสี่ยงโชคก็ยังตามมาติดๆด้วย ใครก็แล้วแต่ที่ช่วงนี้มีการติดต่อเรื่องเงินทองที่มันค้างคาอยู่นะคะ หรือมีการพูดคุยกับกับเรื่องเงินทองอยู่ ตอนนี้เรียกว่ามีโอกาสที่จะคว้ามาให้เราได้เก็บเงินใส่กระเป๋าละ ส่วนในเรื่องของการงานค่ะ ต้องระมัดระวังนะ ในเรื่องของการสื่อสารกับคนใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ดี หรือในเรื่องกับบริวารก็ดีนะคะ มันอาจจะมีการสื่อสารที่มันคลาดเคลื่อนเข้าใจผิด จะทำให้ตัวงานเนี่ยเกิดความเสียหายได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เรื่องงานเนี่ยระมัดระวัง สมัยเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับพวกสั่งงานทางไลน์อ่านอะไรต่างๆนะ การให้ข้อมูลต่างๆพวกนี้ด้วยนะ อันนี้เป็นคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยต้องระมัดระวัง สำหรับในเรื่องของการเงิน การเงินช่วงนี้นะคะหมุนคล่อง หากเรากำลังบอกขายทรัพย์สินอยู่ จะเป็นบ้านเป็นรถก็ดี อันเนี้ยคุณจะได้รับข่าวดีละ ความรักเนี่ยระมัดระวังนิดนึง เพราะว่ามันจะมีโอกาสที่จะถูกยุแย่ทำให้เกิดความระแวงกันได้ สิ่งที่ได้ยินขึ้นมาเนี่ยเราต้องเข้าใจนะว่าใครก็แล้วแต่ที่มาฟ้องเรามาบอกเราเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมด มันอาจจะเป็นการคาดเดาของเขา เพราะฉะนั้นถ้าคุณหนักแน่นปัญหาในเรื่องนี้จะไม่มี แต่ว่าถ้าพูดถึงความรักของคนโสดล่ะ ความรักของคนโสดเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยถ้าคบแค่ชิลๆพอได้อยู่เป็นวิตามินชีวิตพอได้อยู่ แต่ถ้าคบกันอย่างจริงจังคุณจะต้องมานั่งเสียใจในภายหลังทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของตัวเลขมงคลกันว่าตัวเลขมงคลของคุณเนี่ยคือเลข สาม เลขเจ็ด แล้วก็เลขเก้า อันนี้เป็นตัวเลขมงคลนะ ขุมทรัพย์อยู่ที่กระเป๋าสตางค์ค่ะ ใครที่เก็บเงินไว้ในเก๊ะลิ้นชัก ใครที่เก็บเงินไว้ในกระเป๋าสตางค์ช่วงนี้ต้องหมั่นดูแลต้องหมั่นจัดให้ดี โดยเฉพาะใบทวงหนี้เอาออกไปให้ไกลๆ เพราะนั่นมันคือสิ่งที่จะทำให้เงินไม่เข้ากระเป๋าเรา แล้วอีกที่หนึ่งที่เป็นขุมทรัพย์ของคุณเลขขันน้ำมนต์ ใครที่ชอบทำบุญเนาะ เวลาไปทำบุญที่ไหนจะได้ใบอนุโมทนาบัตร ดูเลขที่ใบอนุโมทนาบัตรด้วยค่ะ สำหรับในเรื่องการเสริมดวงเนี่ยสีขาวนะคะ สีฟ้าแล้วก็สีชมพูเป็นสีที่สวมใส่นะคะ อยู่เป็นประจำ เพราะสีเหล่านี้ก็จะเป็นในเรื่องของโชคลาภให้กับคุณ แล้วเครื่องประดับนะคะ ช่วงนี้ใช้เครื่องเงินหรืออาจจะเป็นทองคำก็ได้ เครื่องประดับที่มีรูปทรงกลมหรือทรงรี ก็จะเป็นเครื่องประดับอันนึงที่นำโชคให้กับคุณด้วยเช่นกัน พระราหูปู่ศรีสุโธ แล้วก็พญานาค รวมถึงองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ยจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำคุณในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจะขอพรเรื่องการงานการเงินก็ดี หรือแม้กระทั่งเรื่องของโชคลาภก็ดีเนี่ยก็ขอให้ไปขอกับพระองค์ท่านวันเสี่ยงโชคนี้นะ อาจารย์รักษณ์แนะนิดนึงค่ะว่าให้ซื้อกับผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ที่มีผิวคล้ำ แล้วแผงเนี่ยให้อยู่ในปั๊มน้ำมันหรือในลานจอดรถ จะเป็นลานจอดรถของวัดของในปั๊มน้ำมันก็ได้นะคะครูจับมาได้ไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่ปัตตนินะ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยค่ะว่าเด่นในเรื่องของความรักนะคะ เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ตอนนี้นะคะมีเรื่องขุ่นใจกันอยู่ช่วงนี้นะ เรียกว่าเหมาะกับการที่จะปรับความเข้าใจกัน มันเป็นความรักที่พร้อมที่จะเข้าอกเข้าใจกันนั่นเองนะ ส่วนในเรื่องของคนโสดเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะสมหวังในเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นช่วงนี้เรารักใครปลื้มใครนะคะ ชอบใครเนี่ยถ้าเข้าไปสนิทสนมด้วยช่วงนี้มีโอกาสนะสำหรับในเรื่องของการงานนะคะ ดูเหมือนจะราบรื่นนะ แต่ความที่เป็นกำลังดาวจันทร์อยู่เนี่ยก็ต้องระมัดระวังปัญหาภายในองค์กรด้วย เพราะว่ามันมีความไม่เสถียรอยู่ นโยบายต่างๆมันอาจจะไม่แน่นอนนะคะ ส่วนใครที่ค้าขายอยู่เนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในออนไลน์หรือในกิจการของตัวเองเนี่ยช่วงนี้อาจจะเงียบๆไปสักนิดหนึ่งนะคะ ช่วงที่เงียบเนี่ยอาจารย์รักษณ์อยากให้จะมีการลองปรับปรุงในตัวสินค้าหรือในแผนการโฆษณาต่างๆ การใช้เทคนิคต่างๆเข้ามาช่วยเสริมเนี่ยบอกว่ามันจะทำให้สินค้าหรือการค้าขายของคุณเนี่ยมีความกระเตื้องขึ้นมาได้ การเงินค่ะ ถือว่าโอเคนะ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไร ส่วนในเรื่องของโชคลาภค่ะ ต้องบอกนะว่าได้ว้าวกันเล็กๆค่ะ เพราะว่าเป็นวันหนึ่งที่อาจจะมีโชคลาภเข้ามานะคะ ให้ได้ตื่นเต้นให้ได้เร้าใจกันบ้างล่ะ แล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะในหลังวันที่เจ็ดที่แปดไปแล้ว มันจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ โดยเฉพาะท่านใดก็แล้วแต่ที่มีปัญหาเรื่องของโรคประจำตัวอยู่ต้องดูแลให้ดีๆเลยเราจะมาต่อกันในเรื่องของตัวเลขมงคลกันนะคะว่าตัวเลขมงคลของคุณเนี่ยก็จะเป็นเลขสอง เลข ปดนะคะแล้วก็เลขสามอันนี้เป็นตัวเลขมงคลของเรานะสำหรับขุมทรัพย์จะอยู่ที่ห้องพระนะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราสักการะที่เราเช่าบูชามาให้ไปขอพรกับท่านแล้วก็จุดธูปเสี่ยงทายขอโชคลาภจากท่านซะเพราะนี่คือขุมทรัพย์ของคุณเลยทีเดียวการเสริมดวงตัวนี้ช่วงนี้นะอาจารย์รักษ์จะเน้นการใช้สีฟ้าสีเหลืองนะคะเหลืองจะเป็นเหลืองอ่อนเหลืองเหลืองเข้มได้หมดแล้วก็สีขาวก็เรียกว่าเป็นสีเสริมดวงกับเราส่วนเครื่องประดับที่จะเป็นเครื่องประดับนำโชคจะเป็นทองคำก็ได้นะคะหรือเราอาจจะใช้เครื่องประดับที่เป็นสีทองก็ได้เพชรพลอยไพลินรวมถึงเครื่องประดับที่มีรูปทรงที่เป็นสามเหลี่ยมด้วยเช่นกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะอยู่กับเราก็จะมีพุทธชินราชพญาครุฑนะคะแล้วก็พระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองใครที่ตอนนี้มีอุปสรรคปัญหาเรื่องงานอยู่นะคุณสามารถที่จะไปสักการะขอพรกับพระองค์ท่านได้เลยค่ะการเสริมดวงตรงนี้นะให้หมั่นทำทานกับคนยากไร้ขอทานก็ได้มูลนิธิต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กยากไร้เด็กตามชนบทพวกนี้ค่ะทุกครั้งที่ทำบุญต้องกรวดน้ำเสมอเคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคเนี่ยให้ซื้อเลขกับผู้ชายที่มีใบหน้ายิ้มแย้มนะผิวคล้ำแผงเนี่ยอาจจะตั้งอยู่ใต้ต้นไม้นะคะหรืออยู่ในวัดกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เรื่องเด็กของคุณเนี่ยเป็นในเรื่องของการเดินทางนะโดยเฉพาะการวางแผนการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยมันจะนำความสุขใจมาให้กับเราหรือใครก็แล้วแต่ที่ตอนนี้มีการติดต่อเกี่ยวกับข้องกับการเดินทางไปต่างประเทศไปขอวีซ่าไปขออะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่ดีนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยทีเดียวเรื่องของการงานการงานราบรื่นนะคะนะโดยเฉพาะใครก็แล้วแต่ที่ต้องทำหน้าที่เกี่ยวกับการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานต่างๆเนี่ยถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีของคุณเลยทีเดียวนะคะจะได้รับการตอบรับได้รับการช่วยเหลืออย่างดีแล้วเป็นช่วงที่คุณเหมาะที่จะทำการโยกย้ายเปลี่ยนงานตรงนี้เหมาะมากๆนะใครที่มีแผนอยู่แล้วเนี่ยสามารถไปช่วงนี้ได้เลยรวมถึงในเรื่องของการลงทุนในกิจการต่างๆด้วยถือว่าเป็นจังหวะของชีวิตที่ดีเป็นโอกาสทองก็ยังว่าได้เลยการเงินตอนนี้นะคะแม้จะคล่องมืออยู่แต่มันก็มีในเรื่องของการที่ต้องจ่ายเงินอยู่พอสมควรเหมือนกันดีแต่ว่ามันมีการเงินที่มันคล่องตัวอยู่โชคลาภเนี่ยครูไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ถ้ามีมาก็แค่ขำๆฮาๆเท่านั้นมันไม่ได้เป็นโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตอ่ะมันก็ได้เข้ามาให้เราได้ได้เมาว่างอ่ะสำหรับในเรื่องของความรักเนี่ยมีความสดใสราบรื่นแล้วก็มีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีนะคนโสดจะมีคนเข้ามาพัวพันเป็นคนดีเป็นคนที่จริงจังกับคุณแหละแต่เขายังไม่ได้เป็นคนที่คุณถูกใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคุณก็คงยังจะมองในเรื่องของความรักเนี่ยผ่านๆไปก่อนเราจะมาดูในเรื่องของตัวเลขมงคลนะคะเลขมงคลจะเป็นเลขสี่เลขหนึ่งแล้วก็เลขหกอันนี้เป็นเลขมงคลของคุณนะ ขุมทรัพย์ของคุณเนี่ยจะอยู่กับบุคคลนะ โดยเฉพาะผู้ปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นเวลาเราไปไหว้พระหรือไปยังที่ที่เขามีงานพิธีต่างๆ ผู้ปฏิบัติธรรมเจ้าพิธีคือขุมทรัพย์ของคุณนะคะ ผู้ใหญ่แล้วก็เลขประทัดนะ เลขประทัด เพราะฉะนั้นเวลาเราไปไหว้พระไปจุดประทัดเลขตรงนั้นอย่าลืมนะคะ อย่าลืมอย่าทิ้ง รวมถึงเลขโทรศัพท์ด้วย โทรศัพท์คือที่คุณใช้บ่อยที่สุดนะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้นะ ถ้าจะใช้สีสันนะคะ ก็ให้ใช้สีชมพูสีม่วงอ่อน สีน้ำตาลเข้มนะคะ ส่วนเครื่องประดับนำโชคค่ะนะคะ ก็จะมีเพชร มีโอปอนะคะ ไพลิน หรืออาจจะใช้พลอยที่เป็นสีน้ำเงินก็ได้ ก็อาจจะใช้เครื่องประดับที่มีรูปดาวหรือเป็นรูปใบไม้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับที่เสริมดวงเรานำโชคให้กับเราได้ด้วยเช่นกัน ย่าโมนะคะ หลวงพ่อทองวัดเขาตะเขานะ แล้วก็หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลเนี่ย จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะอยู่กับคนที่เกิดวันศุกร์ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะ ก็ขอให้ไปสักการะกราบไหว้พระองค์ท่าน แล้วก็ขอสิ่งดีๆ ขอความเป็นมงคลเข้ามา การเสริมดวงค่ะ ให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องการไถ่ชีวิตสัตว์ อาจจะเป็นโคกระบือก็ได้ หรือการปล่อยปลาหน้าเขียงก็ได้ ใครก็แล้วแต่ไปปล่อยปลาหน้าเขียงนะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทำควบคู่กันไปก็คือให้อาหารปลาด้วยค่ะ เคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคเนี่ย ถ้าเราจะซื้อให้ซื้อกับคนที่มีรูปร่างสมส่วนนะคะ ใบหน้ายิ้มแย้ม แล้วแผงเนี่ยให้อยู่ในวัดตรงนั้นน่ะจะเป็นที่ใกล้กับที่เขาปล่อยปลานะคะ หรือใกล้ที่ที่เขาไถ่ชีวิตโคกระบือ เด่นในเรื่องของการลงทุนค่ะ มีโอกาสที่จะได้กำไรอย่างงาม มีโอกาสที่จะได้เม็ดเงินเข้ากระเป๋าเรา รวมถึงการฝึกอบรมต่างๆเนี่ยจะเป็นช่องทางหนึ่งให้คุณได้คว้าเงินได้อย่างงามเลยทีเดียว โอเคเลยนะ โดยเฉพาะใครก็แล้วแต่ที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีการวางแผนเอาไว้เนาะที่จะลงทุนตรงนู้นตรงนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมตรงนี้โอกาสตรงนี้กำลังมาหาคุณ เรื่องของการงาน การงานที่ทำอยู่เนี่ยก็บอกว่ามีการเติบโตแล้วก็มีโอกาสที่จะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งแต่ว่าอันหนึ่งนะ ถ้ามีใครมาชักชวนให้คุณไปทำงานตัวใหม่หรือไปทำงานที่ใหม่เนี่ย อาจารย์รักษณ์อยากจะบอกว่าให้มีการไตร่ตรองดีๆสักนิดหนึ่งคิดทบทวนให้มากๆนะคะ เพราะว่าที่ที่เราจะไปใหม่เนี่ยมันอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังไว้ อาจจะผิดหวัง เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ที่เก่าเนี่ยมองว่ามันจะดีกว่า แล้วเรื่องของการเงินอีกอันหนึ่งก็อย่ารีบร้อนในเรื่องของการใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่นะ โดยเฉพาะใครที่ตอนนี้อยากจะซื้อนู่นซื้อนี่ คุณอาจจะได้ของที่มันมีแพงเกินความจริงนะคะ แล้วก็มานั่งเจ็บอกเจ็บใจกันเปล่าๆซะ เพราะฉะนั้นชะลอการใช้เงินก้อนใหญ่ไว้ก่อน เรื่องของความรักช่วงนี้อาจจะมีปัญหาค่ะ เพราะว่ามันมีไพ่ของทิฏฐิขึ้นมา แสดงว่าต่างฝ่ายต่างมีทิฏฐิก็ทำให้ปัญหามันไม่เคลียร์นะ แต่ถ้าเกิดเราลดทิฏฐิลงบ้าง เอ่ยปากขอโทษกันบ้าง ทุกอย่างในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยก็จะกลับมาสดใสเหมือนเดิม คนโสดนะคะ อย่าเพิ่งตกลงที่จะไปรับรักใครนะคะ เพราะว่าในอนาคตอันใกล้ๆเนี่ยค่ะคุณจะมีคนดีๆแล้วก็จริงจังจริงใจมาหาคุณนั่นเอง เราจะมาดูค่ะว่าตัวเลขมงคลของคนที่เกิดวันเสาร์เป็นเลขอะไรบ้าง ก็จะมีเลขสี่ เลขหนึ่ง แล้วก็เลขสองนะคะ อันนี้เป็นเลขมงคลของคุณนะ สำหรับขุมทรัพย์จะอยู่ที่เซียมซีนางไม้นางตะเคียน ถ้าเกิดไปที่ไหนแล้วก็มีการล้วงไข่ล้วงไหกันตั้งจิตดีๆ แล้วคุณก็อาจจะไปล้วงไข่ล้วงไหตรงนั้นขึ้นมา ตรงนั้นก็จะไปได้นำโชคให้คุณได้ด้วยเช่นกัน รวมถึงเพศตรงข้ามด้วยค่ะนะคะ ที่จะเป็นขุมทรัพย์ให้คุณ นี้ในเรื่องของสีสันเนี่ยก็จะเป็นสีเทา สีดำแล้วก็สีชมพูเข้มนะคะหรือบานเย็นก็ได้ แล้วเครื่องประดับที่จะเสริมดวงเราก็จะมีทองคำทองคำขาวนะนิลหรือเครื่องประดับที่มีรูปทรงที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหลวงพ่อฤาษีลิงดำพญานาคค่ะแล้วก็ปู่ฤาษีนะคะก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะประจำตัวคุณอยู่ก็ให้ไปสักการะขอพรกับพระองค์ท่านได้เลยทำบุญด้วยการชำระหนี้สงฆ์นะคะแล้วก็ให้ใส่บาตรพระประจำวันเกิดทั้งเก้าองค์ด้วยนะคะรวมถึงการทำบุญลงศพด้วยเพราะตรงนี้เป็นการเสริมดวงคุณได้หลายๆเรื่องเลยสำหรับเคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคค่ะให้ซื้อกับคนที่มีอายุหรือคนแก่นั่นเองแหละนะคะจะเป็นผู้หญิงหรือจะเป็นผู้ชายก็ได้แล้วแผงเนี่ยให้อยู่ในวัดนะคะหรืออยู่หน้าตลาดนะคะและแผงตรงนั้นหรือบริเวณที่แผงนั้นตั้งอยู่อาจจะมีพระภิกษุสงฆ์เดินอยู่ใกล้ๆตรงนั้นก็จะเป็นแผงหนึ่งที่จะทำให้คุณมีโชคลาภได้ด้วยเช่นกันทีนี้เราจะมาคุยกันถึงตัวเลขของทักษะที่อาจารย์รักษณ์ชอบเนี่ยนะคะก็จะมีเลขแปดกับเลขห้าส่วนตัวเลขอื่นๆนะคะที่อยู่ในตารางของทักษะเนี่ยก็ให้ทุกท่านเนี่ยนำมาจับคู่กันได้นะคะมาถึงท้ายรายการอาจารย์รักษ์ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะโชคดีมีความสุขแล้วก็ก่อนจากกันไปนะคะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์รักษ์ด้วยนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่กับรายการรักษ์เลขเด็ดในช่องทาง ซี มี ดอท มี สาม บี บี คิกทีวี โมโนโฮโร YouTube TikTok รวมถึงช่องทางอื่นๆที่อาจารย์รักษณ์อยู่ด้วยนะคะแล้วก็มาพบกันใหม่ในครั้งหน้าครั้งนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ